ลอง หก หนึ่ง
ได้ไหมคะเบอร์8เนี่ยได้ไหม ไม่แนกไม่เอาตาเดียวดีกว่า โอเคว่าคนขอดีตัวเลยคือต่ำได้ต่ำก็พอดีเลย
ขายดีไหมคะ
ก็เนี่ยค่ะ
นี่ใส่วัด
ขายดีใช่
เมื่อวาน
ไอ้
วัน
สายวัดหน่อยนี่
ตอนนี้โรงเรียนใกล้จะเปิดแล้วนะขายดีนะ
ใช่ ได้นะคะเบอร์18
แต่ใหญ่กว่านี้มันใหญ่เกินนะลูก
เลขเกินค่ะ ใช่ว่ามันพอดีตัวเลยนะวันนั้น
หัวไส้
จริงๆกันไหมเนี่ย
ไม่เอาแต่เสื้อส้ม
ยายก็ต้องการเงิน
แก้ม หยิบได้หยิบมา น้องกระปุกที่อ่อนในโต๊ะกันนะ
คะ
บนเพจนี่
ถือว่า การจำหน่ายชุดนักเรียนปีนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ
ก็ ขายมาเรื่อยๆตั้งแต่เดือนเมษาค่ะ
ชุดนักเรียนปีนี้ขายดีไหมคะ
ก็ได้อยู่แหละเพราะว่าเด็กมันอ้วนขึ้นขายเบอร์ใหญ่เยอะค่ะ
ส่วนมากผู้ปกครองนี้ซื้อกี่ชุดคะ
สองชุดกลัวโรงเรียนปิดอีก กลัวว่าเดี๋ยวเปิดไปได้สักพักแล้วต้องปิดอีกเดี๋ยวชุดก็ต้องทิ้งเปล่า
มีผู้ปกครองบ่นบ้างไหมคะมาซื้อ
บนค่ะบนเพราะว่าซื้อไว้ปีที่แล้วไม่ได้ใช้เลย ปีนี้ก็เลยซื้อสองชุดพอชุดสองชุดเตรียมไว้ก่อนเอ้เปิด ถ้าเปิดจริงแน่นอนแล้วก็ค่อยซื้อเพิ่ม
ราคาของชุดนักเรียน
เหมือนเดิมค่ะ
เหมือนเดิมไม่มีเพิ่มขึ้นไหม
ไม่เพิ่ม
ประถมกับมัธยมนี่ราคาเท่ากันไหมคะ
ถ้า ตามเบอร์ค่ะถ้าเบอร์ใหญ่ก็ราคาแพงขึ้น
ถ้าให้เปรียบเทียบของปีนี้กับปีที่ผ่านๆมาเป็นอย่างไรบ้างคะ
ปีนี้เหรอ ก็มันหยุดไปตั้งปีหรือ2 ปี ปีนี้ก็ได้อยู่แหละ แต่ว่าของนั่นน่ะมันขาดเบอร์เยอะเหมือนกัน เพราะว่าไม่ได้เตรียม ไม่ได้สั่งมาเยอะ ไม่ได้สั่งเยอะแล้วก็นั่นแหละสต็อกมันก็ขาด บางสั่งตัดบางแบบของที่โรงเรียนที่ก็ใช้แบบพิเศษเหมือน เสื้อสังกัดเนี่ยสั่งเพิ่มไม่ได้ถ้าจะผูกบัวหรือว่าฐานเรือเขียนคลองฟองเนี่ยเราสั่งเพิ่มได้ ของไม้
ชุดเท่าไหร่คะตอนนี้ชุดเท่าไหร่
ก็ตามเบอร์ค่ะ
ตามเบอร์ สมมุติว่าเป็นเบอร์
อนุบาลก็300ประมาณนั้น300นิดๆแล้วก็ประถมก็
ค่ะประถม
เกือบ 400 300 กว่า400แล้วแต่เบอร์แต่ว่าเด็กประถมตอนนี้อ้วนเยอะเหมือนกัน
โอ้ยหยุด
ขายเท่ามัธยมไปแล้วใส่ เบอร์ใหญ่ๆเยอะ
ค่ะ
ค่ะ เสื้อเบอร์30
ทากระหม่อมใช่ไหมคะ
เด็กป.3 นะคะถึงเขาอ้วน ประมาณ 32
กางเกงกันไหมไม่ต้อง
กางเกงไม่ต้องเอาแต่เสื้ออย่างเดียว
เกงไม่ต้องเอาแต่เสื้ออย่างเดียวลองใส่ดูเลยลูก
ฮัลโหล แพ็คหนึ่ง320